พลทิสเซเลเนส vs ซินเดอร์สติงอะไรมันจะโหดกว่ากัน อย่าลืมกดใจและกดติดตาม ถ้าใครอยากได้ไอ้นี่ ก็ไปดูที่มองยูได้นะ มาที่ตัวแรกอย่างซินเดอร์สติงเจ้ากีตาร์ไฟสีดำอันนี้ ความสามารถของมันก็ประมาณนี้เลย ความเร็วในการล่อ เก้าสิบห้า โชค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ความยืดหยุ่น เจ็ดสิบ ส่วนกิโลกรัมก็ infinite เลยเลยนะ ส่วนการควบคุมก็จะเกี่ยวกับ passive สามารถลดหดได้ด้วยแหละ สามารถหาได้จาก quest เลย ไปรับ quest ได้จากริกนะ แล้วก็ตัดภาพมาที่พลทิสเซเลเนสเจ้ากีตาร์สีฟ้าที่ใครๆก็ต่างตามหากันให้ควัก stat ของมันค่อนข้างดุความเร็วในการล่อ หนึ่งร้อย โชคอีก สี่ร้อย ควบคุม ศูนย์จุดสี่ และความยืดหยุ่น สี่สิบเปอร์เซ็นต์กิโลก็ infinite เหมือนกันแล้วนะ ส่วนในเรื่องของ passive ก็สามารถช่วยเพิ่มการกลายพันธุ์ความสงบได้ แล้วก็แวววาวด้วยเลยนะ สามารถรับ quest ได้จากเจ้านิกเลยแล้วนะ แล้วเพื่อนๆใช้เบ็ดอะไรกัน แล้วคิดว่าโหดหรือเปล่า ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะ และนี่คือ